มาตรวจ ความ ความสามารถของการตื่นในช่วงฤดูหนาวของ ทิติยงยุง ตอนนี้ทิติก็ได้ทำหน้าที่ เรียบร้อย กำลังธรรมดาหน้าหนาวนี่ใครตื่นได้ก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเมื่อกี้มีคนวิ่งออกกำลังกายเมื่อกี้
ตื่นตั้งแต่
มันแปลกเนาะอากาศหนาว
ตื่นตั้งนานแล้วแต่ว่าหนาว
คนที่อยู่ฤดูหนาวนี่ ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะภาคใต้ไม่มี
ความฤดูหนาวนี้อยู่ที่บนดอย
ไม่มีฤดูหนาว ภาคใต้ไม่มีฤดูหนาว
บนดอยนี่ฤดูหนาวนี่ไอ้หนาว
ภาคใต้ไม่มีฤดูหนาว ภาคใต้ไม่มีฤดูหนาว อืม ไม่มีฤดูหนาวเลยภาคใต้มีแต่ฤดูร้อนกับฤดูฝน เพราะฉะนั้น คนที่
แต่ครับผมได้มี สามฤดู
สามฤดูเลยบ้านเราและและ ไฟหน้าถนนปิดแล้วเนาะ
นะครับ
ครูเชื่อว่าวิธีการตื่นได้ในฤดูหนาวเนี่ยครูมาถึงครูครูเลยไม่ว่าเราไงไม่ใช่ฤดูร้อน ถ้าเกิดเราตื่นสายเราครูว่าเราก็เราก็คิดว่ามันหน้าหนาวไงมันตื่นยากอะไรนอน ธรรมชาติของฤดูหนาวเนาะ เพราะฉะนั้นวันที่ตื่นได้อย่างนี้ก็ ดีแล้วไม่ได้ตื่น ไอ้ถ้ามายินเสียงครูนี่คงกินข้าวยังเนี่ย
ยัง
ยังไม่ได้กินเนาะ
ยังไม่ได้กิน
เออเออนั่นแหละปิดไฟเสร็จเรียบร้อยก็ไปกินข้าวกันเนาะ อันนี้ก็ อืมอันนี้ก็ปิดไฟแล้วฝีมือของทิติยงยุงสองคนช่วยกันเนาะ อืมเดี๋ยวจะได้ดูตรงนี้เนาะ อันนี้คือเดี๋ยวจะได้ปิดเอ่อจะได้ เอ่อ จะได้ถ่ายรูปก่อนเนาะ ปิดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เดินดูรอบๆพอดีวันหยุดจะต้องมาสามเวลาเลย เช้ากลางวัน เย็น ไม่มีที่เปิดไฟไว้ เพราะว่าถ้า เปิดเปิดไฟไว้เนี่ยมันแสบตา ยกเว้นเวลากลางคืนไม่เป็นไร อันนี้ก็คือ ฝีมือของ สุชาติเนาะธดานี้ ปิดประตูหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปดูก่อน เมื่อวานนี้ คณะครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้นั่งเก้าอี้ตรงนี้เลยเหมาะเลยอ่ะเขาเรียกว่าจังหวะพอดีเลยโต๊ะเก้าอี้นี้โอ้สุดยอดจริงเลยครูบาอาจารย์มาสอบสิบกว่าคน โอ้ลงตัวหมดเลย อันนี้ก็เป็นการทำความสามารถหรือว่าบทบาทหน้าที่ ของ ทุกแผนก ทิติดูให้รอบนะครับไปทางโน้นให้หมดเลยโอ้อันนี้ก็ธดาธดาก็ปิดเรียบร้อยลงตัว นี่แหละเรียกว่า ความ สามารถแต่ถ้าบางคนที่มอบหมายงานไว้แล้วแต่ทำไม่ได้ อย่างนี้สิลำบากนะ อย่างกรณีนักเรียน ระดับม สาม แล้วบอกว่าเดี๋ยวไปทำเวรที่โน่นหนึ่งวันเดี๋ยวไปทำเวรตรงโน้นหนึ่งวันเดี๋ยวไปทางนี้หนึ่งวันปรากฏว่าไม่ได้สักอย่างเลย อันนี้การพัฒนาการเด็กต้องแบบนี้แหละมันต้องมีการวิเคราะห์วิจารณ์ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาว่าเกิดจากความขยันหรือเกิดจากความขี้เกียจเนาะ เพราะฉะนั้นการ ที่จะให้การที่จะพัฒนาการเด็กนี่ต้องมีทุกรูปแบบทิติตรงนี้ยังไม่ปิดเลยครับ ปิดตรงนั้นก่อนเนาะแล้วมาปิดตรงนี้ต่อเนี่ย
อันนี้สีแล้วเป็น
เอออย่าให้เหลือไว้เลยอย่าให้เหลือไว้ทุกจุดเลยนะครับเธออายงยุงกลับบ้านเหรอ ยงยุงไปไหน
ก็อ่ะก็รออ่ะก็
ยงยุงกลับบ้านเหรอ อ๋อตรงนี้ตรงนี้เออปิดตรงนี้ปิดแล้วก็ห้องน้ำปิดไหม เออห้องน้ำเปิดไว้ด้วยเนี่ยอย่าให้มีเหลืออยู่เนาะ ถ้าเหลืออยู่นี่ก็จะทำให้ อ่า เสียเสียไฟเนาะเสียไฟเสียค่าไฟ ตอนนี้ปิดแล้ว <coughs> ลงตัว เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ เป็นวันหยุดจะต้องมาดูสามครั้งเลยดู ดูตอนกลางวันแต่วันนี้ว่าจะพัฒนาบ้านหน่อยเพราะว่า ทางริมรั้ว เวลานักเรียนไป เดินขบวนเกี่ยวกับ การกีฬาหรือว่าการกีฬาสีเนี่ย ถ้าเกิด ปล่อยหญ้ารกแบบนั้นนี่น่าเกลียดอ่าก็เลยว่าจะต้องไปถางหญ้าเนาะ ไปถางหญ้าด้วยจอบไม่มีอุปกรณ์อย่างอื่นแล้ว ก็ตอนนี้ก็ หอหญิงก็ได้มอบหมายให้เปรมดีเนาะ มอบหมายให้เปรมดี ตื่นขึ้นมานั่นเปรมดีทำงานทำงานได้ดีมากเลย สุดยอดเลยเปรมดีเนี่ย เมื่อก่อนนี่มอบหมายให้ใครก็ไม่รู้มอบหมายปรากฏว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เขาเรียกว่าไม่เหมือนเปรมดีนะเปรมดีเขาชอบทำตรงนั้นชอบปิดไฟตรงนั้นโอเค สบายแล้วแต่ตรงนี้สิ คนที่รับผิดชอบตรงนี้นะชื่อสุรชัยเนี่ยเขากลับบ้านทุกครั้งเลยไม่เคยอยู่เลย เนี่ยตรงนี้ก็เลยไม่รู้จะเปลี่ยนใครต่ออีกอีกประมาณ สองสาม เดือนเขาก็จบแล้วม สาม เพราะฉะนั้นนี่ผลงานเนี่ยมันจะต้องเป็นฝากไว้ ฝากไว้เหมือนกับสริทันเห็นไหม สริทันนี่เวลาจบไปแล้วครูก็ยังพูดถึงเลย เพราะเขามีผลงานเป็นที่ประจักษ์เนาะ ทิตินี่ก็เหมือนกัน อนาคตไกลมากเลย อ่าเพราะว่าเขามีความรับผิดชอบสูง มีความรับผิดชอบดีแต่ตรงที่ว่าเขาตื่นไม่ตื่นนั้นมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ตื่นไม่ทันบ้างอะไรบ้างก็ธรรมดา เป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมชาติก็คือ อ่า ทำให้ติดที่นอน ติดที่นอนนี่เป็นเรื่องของธรรมชาติหมด เมื่อวานนี้สอบธรรมะก้าวหน้า ทิติ เรียบร้อยเนาะ
เหลือสอง
ฮะอะไรนะ
เหลือสองจุด
เหลืออะไรนะ
เหลือที่ยังไม่ได้ปีอีก
อ๋อเออเออเมื่อวานนี้สอบธรรมะก้าวหน้านี้อ่ามีอ่านักเรียนมาสอบ ทั้งหมดนี้อ่า มีทั้งครูบาอาจารย์ด้วยก็เกือบจะแปดสิบคนนะประมาณเนี้ย รู้สึกว่า
ครูบาอาจารย์สอนด้วยเหรอ
มากันพร้อมเพรียงกันหมดเลยนะ โรงเรียนเราขาดแค่สองคนน่ะนะ ขาดสองคนคือใคร ไอ้คมสันกับใครอีกคนหนึ่งชื่อไอ้จิรวัฒน์เนี่ยแต่เขาก็รู้แล้วว่าเงื่อนไข
อ๋อครูสามบอกว่ามาส่ง
ฮะ
คนสารอ่ะ เขาบอกว่ามาส่งทำไมกันอ่ะ
เมื่อไร
ก็ ตอน
เขาพูดเหรอ
ตอนเมื่อวานเขาบอกว่า มาสอนทำไมกันอ่ะ
ไม่มีครูดูลายเซ็นเขาแล้วไม่มี ดูลายเซ็นเขาแล้ว แต่ ลายเซ็นไม่มีนะ ไม่มีชื่อคมสันกับจิรวัฒน์ เดี๋ยวครูจะจะเอาลายเซ็นส่งให้ดูก็ มันจะยืนยันได้ไงก็หกได้ไงลายเซ็นอยู่เนี่ย คนที่ไม่มีลายเซ็นส่ง ส่งข้อสอบใช่ไหม ส่งข้อสอบต้องมีลายเซ็นใช่ป่ะ
ครับ
เออ เพราะฉะนั้น นั่นเสียงอะไรนะ แม่ครัวมาไหม
เสียงกรี
เออเสียงกรีกเลยเนาะเอออ๋ออ๋อเดี๋ยวปิดตรงนี้ก็หมดแล้วเนาะ
หุงข้าว ฮะ
เออ เดี๋ยวปิดห้องอะไรนะห้องเครื่องกระจายเสียงด้วย
ฮะ ฮะ
เครื่องกระจายเสียงเนาะ เดี๋ยวต้องหากุญแจมาใส่ตรงนี้แล้วนี่ ต้องหากุญแจมาใส่แล้วทิติ เราจะแก้ปัญหายังไงนี่ตรงนี้ ต้องเอาค้อนมาลงไหมเนี่ย เปิดปิดไฟหมดเลยครับถอดปลั๊กออกก่อน ไฟช็อตนะ ไม่ถอดปลั๊กปิดเลยเนาะ เดี๋ยวครูจะต้องวางแผนตัวนี้แหละตอนกลางวันเนี่ยครูจะมาเอาไอ้นี้ออก เอากุญแจออกแล้วมันจะได้ใช้ได้ ไปไปโรงอาหารต่อ อืม อากาศหนาวเหน็บ ทิติมาเลย ไปเลยระฆังดังแล้ว กระดิ่งดังแล้วพูดแต่คำว่าระฆังตลอดติดปากตลอดเลย ตอนนี้ลงตัวทุกอย่างเลย เกี่ยวกับเรื่องงานที่รับผิดชอบมอบหมาย คือเกี่ยวกับเรื่องการสอบธรรมศึกษาธรรมะก้าวหน้าก็เสร็จลงด้วยดีทุกอย่าง ก็เป็นว่าลงตัว อ่าและมีงานอะไรต่อไปอีกก็คือมีงานอะไรอีกก็พยายามที่จะเคลียร์เคลียร์ไปตอนนี้คะแนนต่อไปก็เป็นงานเกี่ยวกับ ความรับผิดชอบก็คือเกี่ยวกับคะแนนเก็บของนักเรียน คนไหนที่ขาดสอบธรรมศึกษาเสียไปเลยสิบคะแนน ใครที่ขาดสอบธรรมะก้าวหน้าเสียไปเลยสิบคะแนน มารยาทไม่ดีด้วยเสียไปเลยสามสิบคะแนน เสียคะแนนทั้งหมดพฤติกรรมสามสิบคะแนนเสียหมดเลย นะเพราะถือว่าเป็นคนที่ฝ่าฝืนไม่อยู่ในระเบียบของโรงเรียนเนาะ ผลงานของเปรมวดี วันนี้อาหารเช้าคือข้าวต้มเนาะ คือข้าวต้มมีไข่ ข้าวต้มเป็นอาหารเช้า อ่า วันนี้ ไอ้เปรมวดีเมื่อวานนี้ไปเปล่า ไปส่งเมื่อวานอ่ะ ดูในคลิปนะเห็นรูปเราอยู่นั่นน่ะ ส่งไปแล้ว เมื่อวานไปส่งนักศึกษา ไปปิด วันนี้จะทำพัฒนาบ้านซะหน่อย เดี๋ยวนักเรียนจะพากันไปแห่ รณรงค์วัน แห่รณรงค์แล้วก็ไปเจอหญ้าเต็มบ้านในอายเขา เดี๋ยวจะพัฒนาบ้านหน่อยวันนี้ ตอนกลางวันแกงอะไรตอนกลางวัน โอ้ขนมจีนเหรอ เอ๊ะอุศนีเนี่ย อุศนี สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะมาเยี่ยมแม่ครัวเนาะ